ติดสกอตเทปเลยลูก อืม ใช้ได้นะ หมดนี่นะ ไหวไหม เอาเลย อุ้ย อย่าอย่างนั้นสิ เดี๋ยวมันบาด เอาติดเลย ใช่ค่ะ เก่งมากค่ะ ไหวไหมลูก หมดนี่เลยนะ เดี๋ยวช่วยยายนะ ทำได้แล้วก็เร่งมือด้วยนะ โอเคไหม
เหมือนที่สลับสลับสลับเลข
โอเคค่ะ ต้องทำให้เร็วนะคะ บ๊ายบาย